กล้านะครับ กลับมา map สาสู่สามัญเอาแล้วครับ จะขึ้นยังไงดี เอ๊ะ ผมเห็นใครเนี่ย มาคอสฟอนเทีย ตีบูเดสตีนี่ติด เอ็ก <laughs> แต่ช่างเขาเถอะเขาตีติดไปแล้ว มาดูการแข่งขันต่อนะครับ เอ็ม เอส ศูนย์หก วิ่งมาฮะ อ้าวโดนมาฟิกัสเต็มเต็มเฟิร์สบาทนะไฮวินเก็บ เอ็ม เอส ศูนย์หก ไปได้ รู้สึกจะนัวกันแล้วนะครับ ไม่สนใจครับ วิ่งเข้ามาหาแสดงความต้องการกันสุดๆ ระหว่างสองฝ่าย สามหนึ่งหก สามต่อหกนะครับ ตอนนี้ ยู ซี กำลังนำอยู่ ถ้าด้านนัวๆนี่แบบ ยู ซี จะถนัดมากกว่าทางของ ฝั่งบูเดสนะครับ เพราะตัวบูเดสนี่จะเน้นยิง รู้สึกว่า ยู ซี จะเริ่มจับประเด็นได้แล้วครับ เริ่มจะตีตื้นได้นำแล้วครับ ตอนนี้ คะแนนไม่ห่างเท่าไหร่นะครับเจ็ดต่อสิบ จ่าเอ๋ไฮวินไฮวินยังไง แก๊งแก๊งแก๊งเอ็มศูนย์หกสิบเอ็ดโหขึ้นมาครับ อ่านะเริ่มนำแล้วครับนำไปหนึ่งคะแนน จ่าเอ๋สิบสี่ต่อสิบห้า ยู ซี โอ้โห ไม่ทิ้งกันเท่าไหร่ครับ ไม่แน่ แฟดนะครับอ้าวโหจ้าเอ๋โอ้โหเรียบร้อย เอโนต double kill ไปนะครับ เก็บ double ครับกับ โอ้โห ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสี่นะครับ ยู ซี กำลังนำอยู่ เมฟกัสโดน เอส พี ของเลนแอร์ไปได้ แต่ก็ไม่ยอมปล่อยเลนแอร์ให้หนีไปได้ เลนแอร์ต้องเอาตัวรอดครับ ตอนนี้ไม่มีเพื่อนมาช่วย อ้าวมีเพื่อนช่วยครับสติลเลอร์โอ้ เลนแอร์ยังรอดนะครับเลนแอร์ยังรอดยี่สิบเจ็ดต่อสิบเจ็ดเวลาเหลือสามนาทียี่สิบแปดวินาที พลังเปล่มๆกันทั้งคู่เลยครับ โอ้โห ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบสี่ เมฟิกัสบูเลยครับโดนบันทอนช็อคแต่ยังหมุนหมุน เอาหมุนต่อไปหมุนต่อไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บยังไงโอ้โดนล้อมฮะตอนนี้เมฟิกัสโดนล้อมอยู่ มีเพื่อนมาช่วยไหม โอ้ติดไอฟิลนะฮะติดไอฟิลไซโค ทำอะไรไม่ได้ครับ โอ้โดนล้อมครับสามสองสามหนึ่งสามหนึ่งรอดไหมเมฟิกัสยังไงเนี่ยไม่มีเพื่อนมาช่วยหรอกเอ๊ะเต็มหลังเลยครับ สามสองสามเจ็ดนะครับ สามสองต่อสามเก้าแล้วคะแนนพุ่งขึ้นเรื่อยๆอ้าวไฮวินไม้ตายครับใส่กระกระด้ามาช่วยเพื่อนไม่ทันแต่ก็ขอเอสพีหน่อยสามห้าต่อสี่เอ็ด ยูซีกำลังนำอยู่นะฮะสามห้าต่อสี่สี่ เวลาตอนนี้นะครับสองนาทีสามสิบหกวินาที ยังทำโซนอยู่ข้างบนนะฮะไม่มีใครกล้าลงน้ำ ลงน้ำนี่หนืดเลยครับ ซิซาริโอซิซาริโอยิงจิ๊บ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 อ่ะข้างหลังปึ๊บปึ๊บอ๋อโอ้โหแตกโดน เอส พี หนีไปได้นะครับ แต่ยิง เอส พี ช่วยเพื่อนไม่ทัน เดฟิกัสหายตายใส่ เอ็ม เอส ศูนย์หกคะแนนตอนนี้สี่สามต่อห้าสิบจะโดนลุมอีกไหมมีไซโคมาหนีครับหนีเมื่อกี้โดนไปแล้วอ้าวข้างหลังโอ้อีกตัวเนี่ยสี่ตัวสี่ต่อหนึ่งโอ้หนีครับหนีทันหนีทันโชคช่วยนิดนิดโอ้โหเกือบตึกช่วยบังพอดีสี่เก้าต่อห้าสิบแปดนะครับเหลือหนึ่งนาทีเอ้าไม่รอดครับกดก็ได้ สี่เก้าต่อหกสิบเอ็ดยูซีนำไปแล้วครับ กดก็ได้ เอส พี หรือเปล่าตั้งท่าอย่างนี้ อ่าฮะโอ้โดมันกัสไม่ตายหนีไปได้ก่อนนะฮะ สี่เก้าต่อหกสิบเอ็ดยูซีกำลังนำอยู่ โอ้เต็มหน้าห้าสามต่อหกสี่ โดมันกัสเลี้ยวครับเลี้ยวเลี้ยวหลบเลี้ยวหลบอึ๊บอีกนิดนึงอีกนิดนึงแอะไม่รอดครับสตีเวลเลอร์เก็บโดมันกัสไปได้ ห้าสามต่อหกสิบเจ็ด แล้วไงเนี่ยไปตับเอ็กโอ้โดนลุมข้างบนเต็มๆเลย เบบิกัสวิ่งวิ่งฝ่าดงนะครับฝ่าดงกระสุนวิ่งมาหาสติลเลอร์ เก็บสติลเลอร์ไปได้ก่อนไหมโอ้สติลเลอร์ เอส พี นะครับใส่เมฟิกัสได้ไม่ทันสวย เอส พี เลยเสียดายมาก หกเจ็ดต่อหกเก้าโอ้คะแนนนะตอนนี้เริ่มนำเริ่มตามมาแล้วครับ น่าลุ้นครับเวลาเหลือหนึ่งนาทีนิดๆโซนนะครับยังอยู่บนพื้นข้างบนนะฮะ เจ็ดเจ็ดต่อเจ็ดห้าเจ็ดสี่ต่อเจ็ดห้าโอ้โหน่าชมนะครับตอนนี้ เวลาเหลืออีกไม่ถึงหนึ่งนาที เจ็ดสี่ต่อเจ็ดแปดยูซีกำลังนำอยู่นิดนึง อยู่นิดนึงอยู่นิดนึง เทียโนตยังไงเทียโนตเก็บไปได้ไหมโอ้ไม่ทันนะ แปดเอ็ดต่อเจ็ดสี่จะหนีได้ไหม ล้มหวนล้มหวน ยิงต่อไปเรื่อยครับ ต้องเล็งตัวที่ เอส พี น้อยละอ่ารู้สึกว่าเทียโนตจะโดนเล็ง จะได้ไหมได้ไหมล้มหวนล้มหวน ล้มหวนจะเก็บได้ไหม โอ้ไม่ไหวครับโดน เอ็ม เอส ศูนย์หกเก็บไปได้แปดเก้าเจ็ดเจ็ดสี่ จะสองสองหรือไม่ จะสองสองหรือไม่ เวลาเหลือสิบวินาทีแปดสิบเก้า เก้าสิบเอ็ดต่อแปดสิบสอง หนัวกันมากนะครับข้างบน <laughs> โอ้โหไม้ตายกันมันมากแปดสองเก้าสิบเอ็ด จะทันหรือเปล่าเหลือเจ็ดวิไม่น่าทันแปดหกต่อเก้าสิบเอ็ดก็ไม่แน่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 นี่แปดเก้าต่อเก้าสิบเอ็ดอีกสองคะแนนอีกสองคะแนนทันไหมไม่ทันทันไหมโอ้โอ้ไม่